ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครั้งแรกในรอบ 20 ปีนะครับขอแสดงความยินดีกับสโมสรนิวคาสเซิลด้วยนะครับล่าสุดพวกเขาก็ทำได้สำเร็จแล้วนะครับกับการไป UCL อีกครั้งหนึ่งนะครับนี่คือรางวัลนะครับการตอบแทนผลงานอันยอดเยี่ยมของทางเอ็ดดี้ฮาวแล้วก็ลูกทีมในฤดูกาลนี้ครับ ย้อนกลับไปในฤดูกาลที่แล้วนะครับหากบอกว่านิวคาสเซิลจะไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้นะครับใครที่พูดแบบนั้นคงจะโดนหาว่าบ้าหรือไม่ก็สติไม่ดี เพราะเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับ 18 นัดแรกของฤดูกาลในพรีเมียร์ลีกครับทีมอย่างนิวคาสเซิลชนะคู่แข่งได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับในเวลานั้นยังลุ้นหนีตายอยู่เลยยังเป็นทีมเต็งตกชั้นซะด้วยซ้ำนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับจุดเปลี่ยนสำคัญเมื่อฤดูกาลที่แล้วของพวกเขานะครับมาจากผู้ชายคนนี้เลยครับนั่นก็คือเอ็ดดี้ฮาวนะครับได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการทีมของนิวคาสเซิลในวันที่ 8 พฤศจิกายนปี 2021 ครับ แต่อย่างไรก็ตามครับการเข้ามาของเอ็ดดี้ฮาวนะครับมันก็ไม่ได้เป็นเส้นทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับเพราะว่า 10 นัดแรกของทางเอ็ดดี้ฮาวกับนิวคาสเซิลเขาพานิวคาสเซิลชนะคู่แข่งได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ ซึ่งในเวลานั้นนะครับถ้ายังจำกันได้นะครับหลายๆคนก็ยังวิพากษ์วิจารณ์ทางเอ็ดดี้ฮาวนะครับว่าฝีไม้ลายมือมันจะคุมนิวคาสเซิลชุดนี้ได้ไหวหรือเปล่า และหลังจากนั้นนะครับก็มีจุดเปลี่ยนอีกหนึ่งจุดสำคัญของนิวคาสเซิลในทีมชุดนี้นะครับตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมปี 2022 ครับทางเอ็ดดี้ฮาวนะครับก็ได้นักเตะอย่างพวกคีแรนทิปเปียเข้าสู่ทีมได้แดนเบิร์นมาได้คริสวูดได้โจวิลล็อกได้บรูโน่กิวมาไรเข้ามาสู่ทีมและนี่ก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญมากๆของนิวคาสเซิลชุดนี้ครับ และหลังจากการเสริมทัพในเดือนมกราคมปี 2022 ครับลูกทีมของเอ็ดดี้ฮาวนะครับก็ฟอร์มดีขึ้นมาสุดท้ายครับพวกเขารอดตกชั้นแล้วก็จบฤดูกาลด้วยการคว้าอันดับที่ 11 ไปครองครับ และผ่านเข้าสู่ฤดูกาลนี้นะครับหลายๆคนก็ยังไม่ได้คิดนะครับว่าทีมอย่างนิวคาสเซิลจะมีดีถึงขั้นจบฤดูกาลด้วยการคว้า top four ครับ แต่อย่างไรก็ตามครับฤดูกาลนี้ครับเอ็ดดี้ฮาวทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับเขาสามารถเรียกฟอร์มเก่งของนักเตะอย่างมิเกลอาเมรอนกลับมาแบบถูกที่ถูกเวลาส่วนโจเอลินตันนะครับก็ดีมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วนะครับหลังจากที่ปรับจากกองหน้ามาเล่นเป็นกองกลางโจเอลินตันก็ดีกลับไปอย่างเหลือเชื่อเลยทีเดียวครับ หลังจากที่ทำผลงานมาได้อย่างสุดยอดตลอดทั้งฤดูกาลครับเมื่อคืนที่ผ่านมาครับนิวคาสเซิลเปิดเซนต์เจมส์ปาร์คทำได้เพียงแค่เสมอกับนิวคาสเซิลไป 0-0 ครับแต่อย่างไรก็ตามครับการคว้า1แต้มถือว่าสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับนั่นก็ทำให้นิวคาสเซิลการันตีในการไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วละครับ โดยตอนนี้นะครับนิวคาสเซิลกลายเป็นทีมที่3นะครับที่ตามทีมอย่างแมนซิตี้และอาร์เซนอลเข้าไปในการเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าครับ และนี่นะครับก็คือครั้งแรกในรอบ 20 ปีของสโมสรนิวคาสเซิลเลยครับที่จะกลับไปเตะในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกครั้งหนึ่งครับสุดยอดโคตรครับโดยครั้งสุดท้ายครับที่นิวคาสเซิลเล่นในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับย้อนไปโน่นเลยครับปี 2003 ครับตอนนั้นเป็นยุคของทางอลันเชียเรอร์นะครับแกรี่สปีดนะครับมีนักเตะอย่างโลลองโลแบร์นะครับมีนักเตะอย่างเจเมนจีนัสเป็นนักเตะแกนหลักอยู่ในทีมชุดนั้นนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับสโมสรอย่างนิวคาสเซิลด้วยนะครับที่กลับไปเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็ขอปรบมือดังๆเลยครับให้กับกุนซืออย่างเอ็ดดี้ฮาวนะครับโอ้โหถือว่ามีส่วนสำคัญมากๆที่ทำให้นิวคาสเซิลได้ไปเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกครั้งหนึ่งครับแน่นอนครับหลังจากการได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับในช่วงซัมเมอร์นี้การซื้อขายของนิวคาสเซิลถือว่าน่าสนใจมากครับนี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญนะครับที่จะทำให้ทีมอย่างนิวคาสเซิลกลายมาเป็นทีมแถวหน้าของยุโรปก็เป็นไปได้ครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่คิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับนิวคาสเซิลในยุคของเอ็ดดี้ฮาวนะครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับแล้วอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดไว้ด้วยนะครับดูคลิปนี้จบแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะครับ